เสองสองถอยสองสองถอยพี่น้องเอ้ยพ่อกับแม่เนาะทุกคนเนาะเอาลูกบบกุ้มต้องไปหาตัวซอยมาได้พี่น้องเอ้ยไปเอาอันนั้นอะผีเหลี่ยงคนเด้อไปเอาพี่เลี้ยงอีกแล้วไปส่งพี่เลี้ยงแล้วไปเอาพี่เลี้ยงอีกสบายดีนะสบายดีนะทงถอยสบายดีที่นายทงถอยจะแก้มโยนแห้งกระเด้อทุกคนชื่อเนี่ยบัตรื้อที่ทงถอยที่นายทงถอยได้ชื่อคน โอ้ดปากระเสร็จมีเปือแต่นุ่มโอ้ตรงทอยนี่แม่ไดแม่กับออันใหม่จกไดอ๋อมีนมยอดเมื่อกี้นี่เย่ได้เยาบนำเลยงอาบน้ำบานแ่มาหาเสร็จอาน้ำเพื่อนงานพี่น้องสบายดีพี่น้องสกูสกอเนาะก็คือไปเอาพเลี้ยงเออเพราะว่ามันถืมือ มันซุกนะทุกคนแหละเน่ากับลูกกับอันนี้ย่ายกันชิพากันไปหับพิเลียงทุกคนพิเลียงก็คือร้านเนาะร้านลิงกับร้านด่าได้เที่ยวเมื่อทรงคนทั้งแหล่พี่น้องเลยอ้าวเพิ่นอาแล้วเนาะพิเลียงไปเอาไปหับพ่เลี้ยงเด้อทุกคนสบายดีพี่น้องเนาะลูกบมาเข้าไปติดอ้าวติดติดเลยมันติดแบบมันจับมือมันหลงมือเนี้ย ไปทำลิงดาเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เพื่อนภาคคงเฮียนเลยก็ไปเอาไปทำเพื่อนเพื่อนก็กินหอยร้านอยู่โทษอะไรไปครับทุกคนข้อหนึ่งโทษโทษผู้มือเนาะไปจากมาจากมาเอาร้านนะทุกคนไปทุกคนไปเดี๋ยวเอาสิไปครับอาริงอดาชิดีใจสําเร็เนาะทุกคนชิดีใจสําเร็จประเด็นกันสีหามือ ถามมือบอกว่าเนื้อหนี่เอาไปไปหามาเียนผมหม้อหม้อเนาทุกคนมาเทียนแม่ไม่ครับแม่ตมก่อนแม่พันเดียากให้มาแบบว่าอยู่น้ำเข้าขนาดสะอาดสะอาดอันเออสะอาดสะอาดอันหนามอันได้น้ำโซดากินเข่ากินหน้าอยู่เพื่อนเองกินเจ้ามืคุ้มปะเออเจ้ามืคุ้มเพื่อนเองเข่ากับพกินมาอยู่นี่เอาร้านเข่ากินดูมันกินต่อนแรก ซูบรถก่อนอยู่ไซหาดสูบรถว่าบรรยากาศฝนสิตกแหละพี่น้องเอ้ยผ่ามืนเข่มเนาะบานเมืองอเฮาเรืม่มกระปุนแล้วพี่น้องเอ้ย,อย <laughs> คนให้หานสูบรถนี่หานเวียดนี่แหละก็สูบโอ้หนันเพชรซีเหรอไปทุกคนไปไปเจอกันอยู่ฝุ่นแหละเพื่อนเฮาฝุ่นแหละเนาะมมีนธาง แน,ยยนวนประดาประดาเฮือนมาหอดแล้วพี่น้องเลยหอดเฮือนนะเนาะพอมือซึ้งคนที่เป็นยังในเมือเห็นลาหอดเฮือนแล้วทุกคนให้เด็กขี่ดลนง,ลง,งนี่นาะทุกคนเฮือนเฮาปติดกับมุงเฮียนเลยไาเลว่กผู้สาวทะเลยแม่จงังเลยไปใช้แม่แ,แม่เทาไหรทุกคนยนด้วย หมคงขงี่รถตันท่าฮัลโหลฮล้วลใช่หลยลิงดตอนนี้นี่ยจิจอใช้ตอนนี้แล้วนี่ที่ตรงไหลลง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 โอ้โได้เลยทุกคนลนแล้วครับน,นี่ได้ฮะับไมิปบายใจตู ก่อนแล้วพี่น้องมาครับได้ด้มาครับอันนี้พี่เลี่ยงพี่เลี่ยงเด็กเอาถิดเออพี่เลี่ยงเพื่อนเท้าเด้อมาห่อนเท้าเด้อโอ้ยอโยยอโยยตรโอ้ยยตรง กินหอดกันแห้งปะฉันขาดโอ้กินหอดแห้งกีเรียงกินหอดแห้งหอ๋อเป็นพี่เลี้ยงเป็นนกเกียงเอา้านกเกียนกับพี่เลี้ยงเดียวกันนัาเกียนพี่เลี้ยงอร่อามากเลยครับเอา้าจูบก็แท้ว่าพี่เลี้ยงน้อยอันนี้พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงตัวนี้ก็แมนมัน อา,อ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 าว่าเพื่นเคยณอ้เพื่อนไองเม่เพื่นขอหูบลงเพเลดอีนี่ให้ทิชชู่ออลิงอาดาเพื่นว่าแม่เห็นแม่อันนี้นี่คือบบกทินหอดทิอดเพื่อนแม่กัเผื่อยเบินเบิ้อเห็นยังเ่เงเลยสองผูเมียจะบอกได้ว่าตนไ่เปเชียเปเชียผัวบอมึงเกล็ด

ไปช่มาอา้าวพี่ลี่ยงคนนี้ไปเนี่ยเจ้าบโบได้ป้ายมันบอกเจ้าว่าบบไปเจ้าหามาเจาา้าคไงป้ายนันอกว่ามันบอกขิงหอดพื่นมันก็ขิงหอดท <ะ S 1> ่านเล่แม่เจ้าโบไปหามันจะขึ้นแม่แม่โบพาไปแม่เจ้าโบไปหาจูบกับจูบทาดีโอ้ขิงหอดบ้านขิงหอดเมืองเด้อทุกคนนี่บรรยากาศขิงหอดบ้านขิงหอดเมืองเด้อพี่น้องเอ้ยขิงหอดก็ไม่ยุ่งคือบอกทำไว้โบไดมาบ้านประมาณ นี่แม่มาเลี้ยงตัวนั้นยิงกันกรเดือนโอเคเนาะบอด้มาเฮือนจะเป็นปี๋แหละพี่น้องคิปี๋ดีบอนี่อยู่แต่น้ำเส่ยเนาะแต่โดดบ่บ้านนี่มาบอด้มาเป็นปี๋บอเงินเกอร์เกอรนี่เฮือนเฮาเดอร์พี่น้องเฮือนติดกโมฮีอันเดอร์มาแล้วเอือยเลี้ยงของน้องแอนนี่อ่าเพิ่นคิดหอดกันแล้วนะ

ได้ไหมค่ะสรุปบงสรุปสรุปสรุปไม่คยหน่อยเ็กก no. no ี้สรุปที่ายเครื่องใเงินลายนสรุปเบิ้งลุบบร์อทิศนี้อ้าววันนี้วันสุกแล้เครื่องเบิ้ลรอิแล้วเป็นนงออปกกี้เจ๋งเลยเนาะทุกคนเนาะ เออกคอ็คอยเก็ดคอยเก็บเถอแล้วเนาะเจ้าก,ก็ไล่เบิ้งสมมติว่าเจ้าได้มื่นหนึ่งสามแสนถึงถินเคอกำไรเนาะเจ้าก็มาคูณสามแสนมาคูณหาวันเอาไใส่ถอดได้ทิศหนึ่งหลานหาสามหาชิมหาเมียนแน่นอน ไอลานหาพี่น to <pub> <conversations> hey, ้องเอ้ยคอมเมนกำไรได้าหลว่บอเมนกำไลได้ขึ้นได้ไม่ันได้ขึ้นมันได้กำไรมันพันได้กำไรอมันันไห้ขึนมันไนนมสบสาหาดแ้ตข่น้มันดมันลา่าอนมันมแบบว่ามันมุน่ะนะทุกคนเพาะว่าเหอยงงีอ่กิตามบุงพี่น้องเอ้ย ใช่แขกนะพี okay, ่น yeah. yeah. no ้องนะแขกอีส no no ังไบทนมะเอค่ะกเอิกคนไัยเอิบมะเอิบักเอิอกมายังคนไทยอื่นมะเขือมะเขือคือก่นามะเขือเทวดามะเขือเทพมกะทินนี่คองแถ่ได้ทุกคนดฏิัเนี่กะนันมนตำมะหุงตัวติด้วบอกนี่อีอีนี่วาจะกูตด กูบอกขี่สินี่เลยจ้ะโอ๊ะมักซ์โต้เราบ้างบาดมือเด้อกูเชี่ยวแถ่ดีกินแต่ตำมะฮุงเนาะทุกคนเนาะขีวมือบริณัรเด้นนี่มาแบบผู้คนว่ามาก็เจอะลอดเนาะสิกษฐกังชีตั้มบริณัรกันได้นี่ทุกคนเฮามาเอาพี่เหลี่ยงได้ใช้่ไรผีเหลี่ยงอาบหรือว่าน้ำไหนมือนี้คายบวกเหลียงคายเหนียวไปคาย มึงเนี่ยค่ะคอยมูมาหาบ่มีรถไปอือมีเข้าว่วเด้กูญยานมีบาดมืออีนี่แลมันถือแบบว่ามันบบาดดอกกูไปเอาขามือนั้นจะได้เกือบสลบเห็นเหลือเนี่ยสิวเลยคือใครไปเห็นขอออกลูกบาดมือมันบาดมืออีฟอกอยู่อีฟอกอยู่มันบอกมันบออันนี้เพมันมีเห็นมันเห็นมีมันบอกอีบ้า เป็นยังตำหุ่งเนาะเห็นมิี่สืรเีย่ยเอาล oh. ้านไปหล่ะเนาะทุกคนเนาะล้านไปหล่ะบาทเล่อเมืองเราไปโซ่มูเราหลล้านเรางามเรามักไปโซ่เอาลาน,ลนาใน,น,าาน,านงัยปนกเงินหล <c ười> ดเงินหลดดยังไงดละไทยมาให้ัไง มาข้าวหนึ่งก็มเนี่ยนอนมาดีแท้เตือนเตือไต้หวันดวงลือไทยซาิตทุกคนเข้าชื่อชื่อลูกเข้าว่าดวงละไทยเนาะแต่ว่าพ่อปู่ตั้งไงให้ชื่อลือไทยพ่อปู่ว่าให้ใส่ดวงลือไทยเด้อเอาไปใส่ดวงลือไทยเนาะที่มาทั้งวนอนจะกระหรอกก็เถอะแต่ปวดเรื่ออีกเนาะเว้ยมีกานเหมือนใครมาจ้าการเหมือน มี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 เป็นนนแนขอดรโอ้ยยาประเด๊เข้ามาใส่ด้ยายโอ้ยไสเบิดหายเลยเป็นยังก็จะใส่ปนันก่จะมีบนกนไม่มีไปร้านหมดเข่นอะมี้สเซา่าวนี่เนาะซู่โสดเนาะโสดอีหล่ะค้าจะได้กับบขาดเนาะ สองสาวโสดจะังแม่เราหันหนาเราหันยังหนุ่มยังหนุ่มได้เด้อหนาเราเด้อหนาเรายังหนุ่มจะว่าเอาจะว่าเราเถ่ายจะว่าเราอายุจักปีแม่อีหนึ่งแผนคือบังคือเป็นเอื้อยไปอยู่ผลตี่จะมาอยู่ยังทางหลังก่อนใครบากใครบอว่าแม่อีหนึ่งแผนเบิ้งคือเป็นใหญ่เล่าแัวที่คอยบรจักอันนี้เป็นลูกเป็นลูกของแม่ใหย์คือแม่ใหญ่เคื่อนเข้าแม่ใหญ่นี่มีลูกสิบคนได้ทุกคนนี่ อุ้ยบนังนี่ขยึ้นมาขยันขึ้นมาดีโอ้เกือบง่ายเงือกลงหนีเนาะตังมูดตังมันแต่หูเพราตังมันตังมันจะขาเจ้าได้ตังมันจะขาเจ้าตังคาจั๊แล้วแล้วไหวเกินอันนี้เป็นลูกกกเนาะไั่ใช่เขามีลูกซิบคนรเนาะพี่น้องเนาะอี่างเห็ดแนวนี้เอา เป็นยังตังมันอยากขามันมีสตูครบก่อนตังตามสาวเนาะตังโมงเสาเก่าคนนีตังโม่พี่เลี้ยงจะได้พี่เลี้ยงจะได้พี่เลี้ยงจะไปอยู่คนจังเมือพี่เลี้ยงไปสองมือขินหอดร้านอยู่บ่ไปมันไปเหียนไปเหียนมันคิดเห็นหนาร้านเห็นต่หนาร้านมาจาก อันนี้ก็อมมือเลยมือว่าพกยู่พกยู่นี่เนาะากลคนโอนมาแล้วเหืองตั้นะโอ้ยหิวกระเามาอีกเืองตั้งนอนโอนลอกเกินผิเืองต้งนะเขา่อะไรข่าวซีมเบิ้มปกเกล้าซีไหมน้พักสักทีมือเยอน้ำทิ้งเรอนี่นี่นี่กินแล้วก็ แซบแซบน้ำกันพี่น้องเายายถือก่อนนะไปชิมนะเฮ้ยยายเอร์สุาไพารตี้ออกมาขึ ah, okay. yeah. mm. oh. Oh, uh. oh. ้นแซบบ่มาแซบกันมาตรงกินชิมมือตัวเองเนาะนะกินเน่อมันย่อไอ้เซบเซบเซบโอ้ขากรีทำหุงเนาะ กินตะตัมมะฮุงพี่น้องเอ้ยนาชิเป็นคุงเลยแต่พอนเนเนะเบิ้งเบิ้งค่ะโอ้ยนะจะคือมุงเว้ยกินตะตัมมะฮุงมาเด้อพี่น้องเด้อกินตะตัมะฮุงแสบๆน้ำกันเนาะอันนี้โบกินมาไต่ร้านเลยโบกินเนาะโอ้ยักเต็มข้าฮอนท ลอยจังเลยรอยจังเลยใช่เลยแม่ป right, ุ๋งเดินเดอนเดอนเดอนอืมอ่ะม่ใหญ่ใหญ่เลยจังหยกกริ่งเมือชมบันไดบูบะโม้ไหนอืมอมเห็นพราญานาหมาหมาเลยกินพักไปที่กินมะเขือเบื่อควันเขาเอ่ยบกโจกว่าจื้อแม่ตัวเอบะจื้อได้เห็ดองต๋องเยอะเว้ยโหเจอผู้บ่าวมา แกล้งอเจ้าอือเสแปรายเนาะทุกคนกินลายก่อนใช่ไหมมาได้ไหมเอาเห็นจะได้ซะมันจะแสบเอากินแบบตะฮันนี่นะกินแต่ละหหุ่งพี่นนองเอ้ย บริเนตได้นี่มันแซ่บนะตำมุงนะกุงบุงเฮิมถึได้มเฮ้ยเปิดหานได้าหมไม่ม่นหานข้าวปลาซม้อหันข้าวชีบรเนตหันข้าวตะมุง เปิดหันได้นี่หันไข่เฟิร์มมันมีหนเชอร์างคางไข่ได้้มาืเชอร์เลยะเขาปลกเขาค้นนั่นเดี๋อวีมาังหางไข่านคอะไรเอจะซื้ออันนี้เซีพีเน่ย้องอะไนค่ะ่มาควใจมันค่ะเสียบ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 เดี๋ยวคลายได้ค่ะ กระแทกเข้ากัเห็ดมาอันนึงโจในทงเปนะ็นทงคือกันน่แม่น้อออกแพนเห็ดหันมีเห็ดหันหยบปอเตียกินไหมหหบ้านเตีกินไหมเห็ดใครที่เห็ดเฉะเห็ดแบบเสียหัวใจเห็นะนะ

แกบไใหญ่เมอืน้เดๆๆก็ปูดกงเม่ันอนนปนี้นอนมัมีตื่นเห็นได้กับตื่นมูอมแทงกัน่าตื่นนะปปูแห้งปาปลาซวเฮาเนาะต้องปุุงอันนี้เป็นลูกส้วหลาเนาะอันนี้ลองสาวหลาเพื่อนนี่อันนี้เอ้ยกกอันนี้ผูกกกผูที่จะได้เจ้า อุ้ิที่เจ็ดเนาะสดเขาอุ้ิที่เจ็ดมาคือนาคือกันบอทุกคนอันนี้นองลาเด้ประมาณใหญ่กกนองลาได้ดีเลโลกม่ใหญ่มีสิบคนเนาะทุกคนตอนเราไปซื้อผ้าต้องออกคิดดูนี่คืรวกนหนึงนี่เนี่ยร้อนเอ

แถบนัวเนาะยังเวยจะกินมาเว่ยไปมาได้กินาดู่ไหอีเ่ยเนี่ยกินเบบบเามามาบ้ามากบอกาเนี่เขาไปย่นันโนั่นคือเขามาอวยรถซื้อกับผู้บ่าวเพิ่นเบิ่งตามันแหลกๆหลอกแหลเยอะฮะคนเดียวเบิ่งก็โมยรถกับผู้บ่าวเป้ามะเก่าอีกได้เว้ยรถหมูบ้ามกับเยออีก กูบกกาแฝงเนาะกมึงัียังกูบางอก่างกวแฝงค่ะกาวแกากาเปิ่นเฮะเิ่นใช่อืมเิ่นเจ้าสีอะไบางตอนนี้พร่พุท่ตอนนี้ก็ได้พี่เลียงเมื่อละสองโต้เนาะสงเตโต้คนสโต้โแม่คนได น, bag, นี่เนาะทุกคนผีเลี้ยงเนาะเมื่อชาอยู่ห่างพ่อเยายวพ่อเดียพอดอุ่นใหนมันเมื่อพอเดีมันเลี้ยงเฉยนี่บวงเว้นนี่เขาเทือจางซาเขาตกสาวงวงเว้นนี่เขาพิมพ์เซอร์อีนี่ก็บไฮเงากฮะป่ามันเผ็ดกินทุกคนผู่มร้านปุว่าเนาะน้าทุกคนเนาะน้าทุกคนเนาะมือนี้ไม่พอกับ huh. น้องแอนนี่อ่าพึ okay, um> <im <im ่งก evet> ับเมื <im: <im ่อแล้วเช้าทิศเมื่อเลี้ยงร้านพอเดีแบบว่าเบ้ามือหัะนะ ชอยชอยเม่เจ้าคิดฮอดบ่เอางคิดอยเลยี่เม่บ่คิดฮอดเด้วค่ะเบิงมันบริหารร้านพวกนีเนาะมีแฟนเลยได้เนาะเพินแฟนเพินซื้อนั่นเเนต่วแฟนเนาะเพิ่นเนาะอันนีกับเบ้ลิงมือได้ลิงมืออาเพนนนเ็ได้ได้กะบ่อยนพูดจูบอีแล้วจูบกับบ่มี่ไฮนะหลุ่นนี่ รุนนี้บ่มีให้เห็นได้เลยแกอยู่เมื่อไก็เอาล้านตอนนี้เราก็มาห่อถือนแล้วเนาะทุกคนเนาะไปเอาเด็กๆสองสองโตนี่มากินข้าวแรงกันเด้อทุกคนเนาะกินข้าวแรงหอมเด็กพี่น้องอาหารของเขากินยังไงกินข้าวแกงลืมกินข้าวแกงลืมวันนี้กินข้าวแรง นี่เนาะสุกนน่ะอ,อาหารทฮาเมนูนต้มพักคือเก่าพี่น้องมาเด้อ fc อะน้ำขิงิน้ำใดเลย fc เปนบ่อยากน้ำเฮาดอกต้มพักละละ่ะน่าอร่อยนะอันนี้คืออาหารอาหารคนเวียดคนจีนน้องุกคน ขาเอิอนว่าเขาเอินเเอนว่ายังนี่เสื้อสวนนะั่นหย่านกันเลยเนาะตอนนี้เนาะน่ะเอ็นเบาหย่านตอนกันเลยสองเองยหน่องนี่เนาะอันนี้ก็นปวดนอนเสื้อสบายใจนะเนาะเหลือมตาเหลือตาเนี่ยเจ้าหน้อยสอนี่บริกรกินซ้ำเนานะคือเสาทิตย์เนาะก็เอาเงินมาลินน้ำล้านอะไรเนาะทุกคนเนานะ เงี้ยมาทรงอื่นมาเพิมาทรงมาเตาหงเรียนกันมีเพิ่นกัดมาอ<ม>ุ้มร้านอีกเนาะนะ,ะทุกคนเดี like. ๋ยวเพาพอโตกินเข่กเเา,ปปเาก่อนเด้อพี่น้องเอาสิปิดคลิปมาเพื่อนจำเนาะคลิปนี้ก็เป็นคลายอยู่บา้านจุ่บขื่นเนาะทุกคนเนาะเอาก็ะเบิดไปใส่กันนะ ก็คือพี่น้องเฮ็นเหมือนกันเนาะช่วงนี้ก็บเบียด่มลายเนาะก็หาเวลาหยาดเวลาแหละทุกคนมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิงนะ่งเนาะเอากลับีคิดคอนเทนต์ดีๆเนาะลงบบแล้วกนละับบวบแล้วเนาะคลิปบปวมวันพัสีอยากเบิงนะ่งเนาะทุกคนมันก็นต้องคลิปแบบมีสาระนาหูหรือว่า คลิปที่ที่อันนหะไรทุกคนที่ว่ามันมีคุณภาพเนาะเห็นว่าเวถ่ายเทาก็ต้องอะไรตัวนึงเบิ้งคือกันนะทุกคนมันถ่ายหมวกถ่ายสวยไปเลยเนาะอทุกคนเนาะขอบใจเลยไลค์ทุกคนนะชมคลิปเนาะย่างห้องกะสิขอกินเขาเนาะแล้วการนอนประกอเริ่มอันนี้เด้อเด้อเด้ออย่าเลื่มมันแกเบียกบานที่คู่มอมายเนี้เด้อสองคนเนาะ แกแล้วบาเวียกบ้านอันนี้มีบาเวียกบ้านนะโมมีแต่เบอร์ผู้บ่าวนี่คือโทรศัพท์เต็ม